สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Tantawan Tarot กันอีกแล้วสำหรับวันนี้มาทำ Pick a Deck ให้ทุกคนได้ฟังเหมือนเดิมนะคะ กับหัวข้อคนที่คุณคิดถึงตอนนี้เขาอยากบอกอะไร ก็บางครั้งสิ่งที่เขาคิด นะคะ เขาก็ไม่ได้บอกเรา แล้วก็สิ่งที่เราเห็นอ่ะ มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดไง วันนี้ก็เลยยังมาทำว่า ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรกับเราเหมือนแบบว่าคบกันมาเขายังรักเราเหมือนเดิมไหม หรือคบกันมาตอนนี้เขาอยากบอกเลิกเราแล้ว แต่เขาไม่กล้าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ฟังขำๆเนาะ มันเป็น energy โดยรวม มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักกันมาได้นะคะ รับดูดวงส่วนตัวแล้วนะ กดอ่านรายละเอียดได้นะคะ ทั้งแฟนเพจ Facebook Tantawan Tarot หรือ ID Line ที่ขึ้นหน้าคลิปก็แอดมาได้ แล้วก็ทักว่าดูดวงส่วนตัวนะคะ กับวันนี้หัวข้อตามที่บอกไปเลยว่า คนที่คุณคิดถึงในตอนนี้เขาอยากบอกอะไร กับ 3 ตัวเลือกวันนี้นะคะ สีเหลือง สีม่วง สีคว้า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 นะคะ สีเหลือง สีม่วง สีฟ้านะคะ ให้ทุกคนทำจิตใจให้สงบแล้วก็เลือก ขอเลือกด้วยวันนี้ เลือกกองแรก เลือกได้แล้วใช่ไหม ไปดูกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไป สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งทางที่ดี เป็นการสนับสนุนช่องนะคะ ก็คือไม่กดข้ามโฆษณาจะดีมากๆ ขอบคุณค่ะ พลังงานของเพื่อนกองที่1 5 ไม้เท้า Chariot Knight of Pentacles Ace of Pentacles Knight of Wands จริงๆอยากเปิดไพ่อะไรนะที่มันมีภาษาอังกฤษให้อ่านแล้วแปลว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบแปลภาษาอังกฤษไม่เก่งอ่ะ กลัวอ่านแล้วแบบทุกคนจะแบบอะไรอ่ะ อีหยังวะ ก็เลยแบบอ่านไพ่ทาโร่ธรรมดาดีกว่านะคะ พลังงานของเพื่อนที่เลือกกองที่1ตอนนี้นะคะ ก็ มีความสับสนในระดับหนึ่งในเรื่องของ ความมั่นคงในชีวิต อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงินความรักนะคะ แต่ที่แน่ๆมีความรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าการเงินของคุณมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ หรือคุณอาจจะทะเลาะกับตัวเองอยู่ว่า เอ้ย จะทำยังไงต่อไปกับเรื่องการเงินในอนาคต หรือเรื่องของความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เขาจะเข้ามาหาคุณ คุณไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ที่เข้ามาต้องการอะไรจากคุณ เขาจะจริงจังกับคุณไหม เขาจะมีใจให้คุณไหม หรือเขาแค่มองว่าคุณ เป็นทางผ่านอะไรประมาณนี้ คุณรู้สึกประมาณนี้นะคะ อันนี้พลังงานของเพื่อนกองที่1 เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคนที่คุณคิดถึงในตอนนี้เขา อยากบอกอะไรกับคุณมาดูกันนะคะเขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขามีความลับอะไรซ่อนอยู่แล้วเขาอยากบอกอะไร Justice ค่ะ High Priestess 9ถ้วย 9เหรียญ King of Swords คนที่คุณคิดถึงในตอนนี้นะคะเขาอยากจะบอกคุณว่า คุณอะสวยสะดุดตาเขามาก คุณมีเสน่ห์เขามากคุณดึงดูดคุณเย้ายวนคุณดูแบบน่าหลงไหลน่าติดตามน่าค้นหาเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่งตัวสวยดูดีนะคะเป็นคนที่ มีความเข้มแข็งในตัวเองดูเป็นคนที่มีความสุขในตัวเองแล้วก็เขาอะชื่นชอบในตัวคุณมากนะคะแต่เขาก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เขาคิดอยู่เขาไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเนื่องจากว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็มีความ หนักอกหนักใจมีความที่ ทั้งอยากจะมาทำความรู้จักแล้วก็ ไม่อยากรู้จักคุณอยากจะมีความสุขไปด้วยกันแล้วก็ไม่กล้าที่จะทำมันนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือเขาอะ มีความสุขทุกครั้งเลยนะที่ได้เจอคุณแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงกับความรู้สึกนี้ดีซึ่งไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเขารู้สึกว่าคุณสวยดูดีจนเขาอะไม่กล้าที่จะทำความรู้จักคุณหรืออะไรประมาณนี้หรือคุณรู้จักกันอยู่แล้วแหละแต่เขาอะไม่กล้าที่จะก้าวเข้ามาจีบคุณไม่กล้าที่จะมาล้ำเส้นคุณอะไรประมาณนี้นะคะคนที่คุณคิดถึงตอนเนี้ยเขาอยากจะบอกประมาณนี้เดี๋ยวมาดูต่อค่ะว่าแล้วเขาอยากบอกอะไรอีกคะ อยากบอกอะไรอีกคะ Ace of Swords 6เหรียญ Hermit The World 4ถ้วย เขาก็อยากจะบอกว่าเขาอะอยาก ได้ความเห็นอกเห็นใจ จากคุณนะคะอยากได้ความเมตตาอยากได้มิตรภาพที่ดีนะคะอยากได้ อะไรอยากบอกว่า เขามีความยังไงอะเขาเรียกว่าเขาอยาก ให้เขาอย่างเขาชอบคุณเนี่ยเขาก็อยากให้คุณ response กลับมา คือไม่ถึงกับต้องเป็นคู่รักก็ได้ คือเขาพูดดีกับคุณเขาก็อยากให้คุณพูดดีกับเขา เขาเป็นคนนิ่งๆ ไม่กล้าแสดงออก แต่คุณรู้ปะสิ่งที่เขาคิดอยู่อ่ะ คุณอ่ะเหมือนเป็นโลกอีใบของเขาเลยนะ ในความสุขทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย เขาจะมีความสุขอยู่ในโลกของเขานะคะ แล้วก็เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาไม่กล้าที่เขาจะเข้ามาใกล้คุณไปมากกว่านี้ เขายังลังเลว่าเขาจะทำยังไง แต่ที่ลึกๆอ่ะคุณมีเสน่ห์กับเขามาก อีกไม่นานอ่ะเขาน่าจะต้องตัดสินใจแหละว่าเขาจะต้องทำยังไงนะคะ แต่เขารู้สึกว่าเอ้ยทุกครั้งที่คิดถึงอ่ะมันมีความสุขมากๆเลย เขามีความสุขที่ได้คิดถึงคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้อยากให้แบบมันจบสถานการณ์ตรงนี้ แล้วก็ยังอยากให้ทุกอย่างตรงนี้มันดำเนินไปเรื่อยๆ อย่างช้าๆพร้อมกับการที่เขาอะแอบคิดถึงคุณอยู่เรื่อยๆ ประมาณนี้ เอ๊ะแอบคิดถึงก็ไม่บอกนะ ใครนะคิดถึง เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแล้วสถานการณ์เนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แล้วก็ระหว่างคุณและเขาเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปกับคนที่คุณคิดถึงตอนนี้ มันจะเป็นยังไงต่อไปคะ มาดูกัน จะมีโอกาสพัฒนาไหม สองเหรียญ โอ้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  King of Cups สามถ้วย เจ็ดดาบ โอ้ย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  Love ถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาไหม มันมีโอกาสพัฒนานะคะ แต่ว่ามันจะเป็นพัฒนาแบบไปไปมาๆนะคะ คุณและเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ มันจะ คือเขามีความรู้สึกดีๆให้คุณแหละ เขารักคุณ เขาชอบคุณ แล้วเขาก็ถูกใจคุณมากนะคะ มันจะเป็นการเจอกันแบบครั้งคราวนะคะ อาจจะแบบไปมาหาสู่กัน ไปสังสรรค์ด้วยกัน กินข้าวดูหนังฟังเพลงอะไรประมาณนี้ คบกันแบบเป็นการสตาร์ทเริ่มต้น เป็นการสตาร์ทความรักแบบคุณรู้กันแค่2คน แล้วก็ไม่บอกใคร มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ รู้กันแค่2คนนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยสู่สาธารณะ แต่ถามว่ามันมีความสุขไหม มันมีความสุขที่คุณและเขาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าเป็นการที่ไปมาหาสู่แบบไปไปมาๆนะ ยังไม่ถึงกับเป็นครอบครัวกันนะคะ อาจจะเป็นเหมือนแบบเพิ่งเริ่มจีบกันสังสรรค์กัน รู้ใจกันมากขึ้นเรียนรู้ใจกันไปเรื่อยๆนะคะ แค่นี้ก็ happy แล้วแหละถ้าเป็นคนที่คุณแอบชอบอยู่ใช่ไหมแล้วมันมีการแบบเอ้ยได้ King of Cup มาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่แน่นะอีกกรณีเนี่ยคือบางคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็น third party ของคนอื่นก็ได้นะมันเป็นมีอะไรลับๆเกิดขึ้นในสถานการณ์นี้ด้วยนะคะเนื่องจากว่ามันมีถ้วย1ใบแล้วมันก็มีถ้วย3ใบเข้ามาด้วยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นรักซ้อนได้แต่ถามว่าในที่นี้มันเป็นรักซ้อนที่คุณรู้สึกว่าคุณเต็มใจแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขเพราะคุณรู้สึกว่า มันไม่ได้เดือดร้อนใครมันเป็นเรื่องของคุณคุณรู้สึกประมาณนี้เลยนะกองนี้ มันเป็นการเริ่มรักครั้งใหม่ของคุณที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เดือดร้อนใครมันเป็นเรื่องของคุณนะคะประมาณนี้ค่ะสำหรับเพื่อนที่เลือกกองที่1นะคะ ไปค่ะไปดูตัวเลือกที่2กันตัวเลือกที่2เป็นยังไง สีม่วงนะคะ มาดูตัวเลือกที่2กองสีม่วง ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ Tantawan ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคนที่ฟังเดิมนะฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะอยากให้ทำคลิปไหนเป็นกำลังใจให้กันและกัน มาดูพลังงานของเพื่อนที่เลือกที่2กันจ้ากองสีม่วงเป็นอย่างไรพลังงานนี้ Page of Pentacles Queen of Swords Tower The Emperor หกดาบ พลังงานของเพื่อนกลุ่มที่2คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งในตัวเองถึงแม้เรื่องราวในอดีตคุณอาจจะเจออะไรที่มันแบบหัวทิ่มหัวตำรุนแรงกระทันหันมาแต่คุณก็ยังเป็นคนที่สตรองในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณจะก้าวผ่านในจุดๆนี้ไปได้ ปัญหาอะไรหนักหนาแค่ไหนคุณตัดสินใจได้คุณเอามันอยู่แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งมากๆนะคะยอมรับนับถือเลยคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เป็นคนที่มีฝันมองว่าวันข้างหน้ามันจะต้องดีกว่าวันนี้แน่ๆเป็นคนใจใหญ่ กล้าได้กล้าเสีย เสียแล้วเสียไปไม่คิดมาแบบเซาซีวุ่นวายนะคะพร้อมที่จะไปต่อแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองทำวันข้างหน้าให้มันดียิ่งขึ้น ยินดีมากๆนะคะเพื่อนกองนี้พลังงานคุณเข้มแข็งมากเอาไปเลย10ดาวนะคะ มาดูกันว่าคนที่คุณคิดถึงตอนนี้เขาอยากบอกอะไรนะคะ Lover สี่ถ้วย Knight of Swords 9เหรียญ The Magician เขาจะบอกว่าคุณคือคนรัก ที่ดีสำหรับเขา ถึงแม้ในบางเวลาคุณจะเอาแต่ใจ คุณหัวร้อน คุณใช้เงินเก่ง <laughs> คุณแต่งตัวเยอะ คุณเอฟสปาเยอะ ช้อปปิ้งเก่ง ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย แต่คุณก็เป็นคนที่ไม่เหมือนใคร หาตัวจับได้ยาก เป็นคนที่เพียบพร้อม เป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจ นะคะ เป็นคนที่ทำให้เขารู้จักคำว่ารักประมาณนี้เลย โห การที่จะรู้จักคำว่ารักนี่คือต้องเอาใจยาก หัวร้อน ช้อปปิ้งเก่ง มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ เขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใครนะคะ ในที่ผ่านๆมานะคะ คุณเป็นคนที่ เหนือความคาดหมาย ในการที่มาคบกับคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณมันเหนือความคาดหมายนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเกินกว่าคำว่ารักที่เขาอยากจะบอก มันก็อาจจะเป็นในเรื่องของความผูกพันหรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะ มาดูอีกว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณ โอ้ High Priestess คุณมีเสน่ห์สำหรับเขาตลอดเวลานะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเป็นแฟนกันแล้ว อยู่กินชั้นสามีภรรยานะคะ แต่คุณก็ยังดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ดูมีความลับตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่จริงจัง จริงใจ เป็นคนที่แบบไม่กระโตกกระตากนะคะ เป็นคนแบบนิ่งๆ เงียบๆ สวยๆ ใจดี มีเหตุผล แล้วก็เขามองว่าคุณน่ะคือคนแบบ ที่ใครๆก็ตามหา เป็นลักษณะนิสัยที่ผู้หญิงผู้ชายเขาต้องการ เป็นคนที่ เขาเรียกยังไง สามีแห่งชาติ ภรรยาแห่งชาติ อะไรประมาณเนี้ย เขาอยากจะบอกว่าคุณเป็นสไตล์นั้นเลย ถึงแม้ในบางครั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องทะเลาะกันบ้างนะคะ แล้วก็แทบอยากจะเอามีดจ้วงกัน <laughs> ประมาณนี้นะคะ ปากเสียงแบบฉันไม่ยอมเธอ เธอไม่ยอมฉันเนี่ย แต่เขาก็ยังรู้สึกว่า เอ้ย ถึงแม้การมีปากเสียงในแต่ละครั้งเนี่ย มันก็ไม่ได้กระทบกระเทือนจิตใจคุณ เนื่องจากว่าเหมือนคุณอะ เถียงแล้วจบ ทะเลาะแล้วจบนะคะ งอแล้วจบ มันก็เลยทำให้เขามองคุณ positive นะคะ มองว่าคุณอะยังเป็นคนที่ดีสำหรับเขาอยู่ ประมาณนี้นะ เขาอยากบอกว่าจริงๆแล้วอะเขาปลื้มคุณมาก เขารักคุณมากนะคะ คุณมีเสน่ห์สำหรับเขามากๆ และคุณก็เป็นคนที่ให้ความสุขเขาได้มากมายก่ายกองเลยทีเดียวนะคะ โอ้ย ค่ะ มาดูกันต่อว่าแล้วความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไป กองนี้กองที่2มาดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันจะเป็นอย่างไรต่อไปจ๋า Queen of Wands 4เหรียญ 8ดาบ โอ๊ย มือไม้อ่อน 8ถ้วย 8ดาบ 8ถ้วย เกิดอะไรขึ้น ไหนบอกว่ารักฉันไง ไหนบอกว่าฉันดีไง แล้วเกิดอะไรขึ้น Ace of Swords ความสัมพันธ์นะคะ ข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณและเขา มองว่า มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ถามว่ามั่นคงไหม มันก็ไม่ได้มั่นคงแบบรักกันกลืนกินอะไรประมาณนี้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มองการไกลทั้งคู่ แต่ว่าเนื่องด้วยไม่ว่าอาจจะเป็นคุณหรือเขาอะที่แบบขี้หึงขี้หวงมากจนเกินไป จนทำให้อีกคนหนึ่งอะรู้สึกอึดอัดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าไม่อยากอยู่จุดนี้แล้วว่าอยากจะมูฟไปข้างหน้า เนื่องจากว่าหึงมากไปหวงมากไปเขาเหนื่อยเขาหน่ายที่จะอยู่จุดนี้ บางครั้งเขาอยากจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ แต่เขาก็ยังลังเลที่จะตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ดังนั้นถ้าคุณและเขาอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ไปด้วยกันในระยะยาว ให้เลิกหึงให้เลิกหวง แล้วก็ให้ไว้ใจกันซึ่งกันและกัน อย่าทำให้อีกฝ่ายอึดอัด อย่างที่บอกนะคะ มันต้องมีโลกของ เขา โลกของเรา และโลกของ โลกของฉัน โลกของเธอ แล้วก็โลกของเราสองคนก็คืออยู่ตรงกลาง มันจะต้องมีคอนเน็กกันเนาะ ต้องมีจุดเชื่อมต่อ ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาโลกของคุณเนี่ยมาบังคับให้เขามาอยู่ในนั้นนะ คือมันเป็นไปไม่ได้ มันจะอึดอัดไปหมด อย่างถ้าคุณผู้ชายชอบดูบอลอย่างเงี้ย ผู้หญิงชอบดูแบบ TikTok คือผู้ชายจะไม่ให้ผู้หญิงดูบอลด้วยมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ผู้ชายไม่ชอบอะไรที่แบบ TikTok หัวเราะทั้งวันเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะดูกับคุณไง เพราะฉะนั้นคุณก็ต่างคนต่างดู แต่ว่าคุณก็สามารถนอนดูด้วยกันได้ เสียบหูฟังแล้วนอนเอาหัวเกยกันอะไรแบบนี้มันก็ได้นะคะ คุณสามารถอยู่ด้วยกันได้ อาจจะดูคนละอย่าง ชอบคนละอย่าง แต่ว่ามันจะต้องมีการเชื่อมความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันไว้นะคะ มันจะ ไม่ทำให้ความรักของคุณมีปัญหา เพราะฉะนั้นคุณต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนนะ มันถึงจะไปด้วยกันรอด อย่าหึงหวงจนเกินไป จนทำให้อีกหนึ่งฝ่ายอึดอัด ไม่อย่างนั้นนะคะ มันจะเกิดการ แยกย้ายกันได้นะคะ ในอนาคตก็ฝากไว้ด้วย ก็ยินดีด้วยสำหรับเพื่อนที่เลือกตัวเลือกที่2 ขอบคุณค่ะ มาถึงตัวเลือกสุดท้ายแล้ว ตัวเลือกที่3 กับหัวข้อเขาอยากบอกอะไรกับคุณ ใครที่เลือกกองสีฟ้า มาดูกัน ใครที่เข้ามาพบ Tantawan Tarot ครั้งแรก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คนเดิมก็ขอบคุณนะที่ตามมารับชมรับฟังสม่ำเสมอ ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะ ตรงไม่ตรงอย่างไร แล้วก็อยากให้ทำหัวข้อไหนบอกไว้ได้นะ เพราะว่าบางทีก็นึกไม่ออกเช่นกันนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ เข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ พลังงานของตัวเลือกที่3เป็นอย่างไรมาดูกัน 6 ถ้วย Knight of Wands 4 ถ้วย 1 ไม้เท้า 8 ไม้เท้า พลังงานของคนที่เลือกตัวเลือกที่3มองว่า มีความ รอคอย ไม่รอคอยก็คิดถึงละกันเนาะ คนเก่าในอดีต คนรักเก่า ความรักครั้งเก่า อาจจะมีการห่างเหินกันไป แยกย้ายกันไปนะคะ คุณยังมีความหวังที่จะให้มันกลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มองว่าถ้าการกลับมาในครั้งนี้ คุณคิดว่ามันจะต้องไปได้ดีกว่าเดิม ไม่รู้ว่าคุณมีการเรียนรู้ หรือมีการปรับปรุงตัว หรือมีการพัฒนาอะไรของตัวเองนะคะ คุณถึงคิดว่าถ้าการกลับมาครั้งนี้มันน่าจะไปกันด้วยดี หรือคุณคิดว่าถ้าเขายอมให้โอกาสคุณในครั้งนี้ คุณจะทำให้มันดีกว่าขึ้น เพราะคุณเหมือนคิดว่าคุณจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง เหมือนการเริ่มนับหนึ่งใหม่ แล้วก็ delete สิ่งไม่ดีออกไป อะไรที่เขาไม่ชอบเนี่ย คุณจะทำให้มันดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็คิดว่ามันจะต้อง แตกกิ่งใบออกมาอย่างสวยงาม แล้วก็ไปด้วยกันรอดแน่ๆในครั้งนี้ คุณคิดประมาณนี้ค่ะ มาดูกัน แล้วคนที่คุณคิดถึงล่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ 4 ดาบ 7 เหรียญ เดวิล 8 ดาบ โอ้ 3 ดาบ เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้น เขาอยากอยู่เฉยๆ หรือไม่เขาก็อยากให้คุณอยู่เฉยๆ ไม่อยากให้พยายามไปมากกว่านี้ อยากให้ ค่อยๆดูกันไป ดูระยะเวลา ใช้ระยะเวลา มันจะมีคนคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ย ไม่คุณก็เขานะคะ ที่รู้สึกว่า ไม่น่ามาเจอกันเลย มันจะต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกันแน่ๆ ในการที่มาเจอกันเนี่ย คุณเหนื่อยมาก คุณอึดอัดมาก คุณเสียใจมาก คุณทุกข์ใจมาก มันไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มันเหนื่อยมาก มันหนักมาก จนแบบไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้น อยากจะหลุดพ้นไปจากตรงนี้ อยากแค่นั่งดู แล้วก็คิดทบทวนถึงเรื่องในอดีตที่ผ่านมา เพราะว่าเขาเจ็บหนักเสียใจหนัก อาจจะมีคนใดคนหนึ่งนะคะ แตกแถวในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา เล่นไม่ซื่อนะคะ ทำให้เขาอะรู้สึกว่า เขาทำอะไรลงมา เขาทำอะไรลงไป ที่ผ่านมาเขาคิดว่าเขาเลือกดีแล้ว เขา ทบทวนดีแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเกิดเรื่องราวแบบนี้ ตอนนี้เขาอยากอยู่เฉยๆ เขาอยากจะบอกว่าอยากให้คุณนิ่ง นิ่งไปก่อน อยู่เฉยๆไปก่อน อย่าเพิ่งทำอะไร ประมาณนี้ มาดูต่อว่าเขาอยากบอกอะไรคุณอีก 7 ถ้วย 5 ไม้เท้า 4 ไม้เท้า 3 ไม้เท้า King of Wands เขาอยากจะบอกว่ามันมีเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความสุขหรืออะไรก็ช่าง มันได้เจอหลายสิ่งหลายอย่างมากๆ แล้วก็ตอนเนี้ยเขาอะเริ่มไม่แน่ใจว่าอะไรมันคือความสำคัญสำหรับเขา จะเป็นครอบครัวอยู่ไหม หรือการที่มีครอบครัวแล้วน่ะ มันทำให้เขาเหนื่อยใจทุกข์ใจ ทำให้เขาไม่มีความสุข เขาก็เลยมองว่าอะถ้าเขา คิดว่าตอนนี้เขาไม่แน่ใจตัวเองว่าเขาต้องการอะไร ที่ผ่านมาเขาเจออะไรมาเยอะ เขาก็ยังสับสนอยู่ แต่เขามองว่าการที่มันจะมีครอบครัวได้อะ มันคงไม่ใช่ตอนนี้ หมายถึงว่าถ้าเขาจะกลับมาหาคุณ หรือจะให้คุณกลับมาหาเขาอะ มันอาจจะยังไม่ใช่ระยะเวลาตรงนี้ ยังจะต้องรอไปก่อน ดูกันไปก่อน นะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกัน กว่าเขาจะตัดสินใจที่จะกลับมาหรือจะให้คุณเข้ามาในชีวิตเขาอีกครั้ง เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเจ็บหนักเจ็บลึกนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังสับสนแล้วก็ยังคิดไม่ได้เลือกไม่ได้ว่าจะทำยังไง แต่ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าคิดว่าจะให้กลับมาอีกครั้ง เขาก็ยังมองว่าขอเวลาก่อน ขอดูไปก่อนนะคะ อยากให้มัน รู้อกรู้ใจ ตัวเองมากกว่านี้ก่อน ยังไม่อยากที่จะให้มัน เปลี่ยนแปลงอะไรในตอนนี้ นะคะ รู้สึกว่าไพ่ตกแต่หาไม่เจอ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าแล้วความสัมพันธ์ ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับเพื่อนกองที่3ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ9ดาบ10ถ้วย4เหรียญ Lover 3ถ้วย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ถ้า สามารถก้าวผ่านจุดนี้ที่คุณอยู่ได้นะคะ ผ่านไปผ่านความเครียดผ่านความทุกข์ผ่านอะไรที่มันอยู่ในสมองแล้วมันดีลีทออกไปหรือว่ามันหักล้างไปได้มีโอกาสที่คุณและเขานะคะจะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งกลับมาอยู่แบบกินกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของ comfort zone นะคะอยู่กันแบบเป็นครอบครัวสามีภรรยาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มันจะรู้สึก happy ดีดานะคะเหมือนกันที่คุณรักกันใหม่ๆเลยอ่ะมันจะมีการแบบสังสรรค์เฮฮาอยู่ตลอดเวลานะคะเหมือนจีบกันใหม่เลยก็เป็นไปได้นะ ประมาณนี้ นะคะแล้วก็มองว่ามันจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นถ้าคุณ และเขาสามารถก้าวผ่านความเครียดความเหนื่อยความท้อความทุกข์ใจในตอนนี้ไปได้นะคะ เอาใจช่วยนะแล้วก็ น่าจะมีกรณีเดียว ค่ะก็สามารถถ้าคุณก้าวผ่านณจุดนี้ได้นะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับกองที่3เย้ ก็ ไม่มีอะไรที่จะกำหนดตัวเรานอกจากตัวเรากำหนดตัวเราเองนะคะวันนี้ฝากด้วยกับช่อง Tantawan Tarot ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ